ผลเพชรนะครับกำนันตำบลสามร้อยยอดนะครับ แล้วก็กราบสวัสดีท่านผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ แล้วก็นักท่องเที่ยวที่อยู่ในบริเวณตลาดลงเลแห่งนี้นะครับ คอนเสิร์ตนะครับในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ ก็ชื่อคอนเสิร์ตความสุขบนผืนนะครับ คือเรามีคอนเซ็ปต์ว่าในวันนั้นเนี่ยนะฮะเราจะให้นักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับ อยากจะให้เดินติดตามได้ที่เพจตลาดลงเลนะครับ สบายๆสไตล์สามร้อยยอดนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลสามร้อยยอดนะครับ แล้วก็เพจของชมรม CSR เพื่อการท่องเที่ยวตำบลสามร้อยยอดนะครับ แล้วก็ท่านสามารถสอบถามได้ตาม ที่พักนะครับที่ท่านพักอาศัยนะฮะว่ามีบัตรจำหน่ายที่ไหนบ้างนะครับ สามารถถามได้นะครับ ในวันนั้นนะครับ 20 กุมภาพันธ์เนี่ยนะครับ ไม่ต่ำกว่า 5,000 คนนะครับ สามารถรองรับมีอะไรสอบถามในช่วงท้ายๆนะครับ ก็ส่งถามขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับครับขออนุญาตขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณท่านประธานสุเมธเจริญสุขเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะลำดับต่อไปนะจากหลาย ๆ ภูมิภาคเข้ามาเที่ยวที่หาด300ยอดนะคะ ท่านมีการเตรียมงานรวมถึงองค์การบริหารส่วนตำบล300ยอดนะคะ ท่านมองเห็นประเด็นถึงการที่จะมี
เพื่อการท่องเที่ยว ด้วยพื้นที่ของตำบลสามร้อยยอดนะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยว ในฐานะที่ผม เข้ามาบริหารตำบลสามร้อยยอด ผมก็อยากให้เอาจุดเด่นของสามร้อยยอดมาเป็นจุดขาย ก็เลย เน้นการท่องเที่ยวเป็นหลักนะครับ การที่จะเน้นการท่องเที่ยวเป็นหลักหนึ่งเราต้องสร้างจุดขายก่อนนะครับ เนื่องจากเรามีทะเลตลอดประมาณ 20 กิโลเมตร ในชายหาดมีหาดบ้านใหม่ มีหาดสามร้อยยอด มีหาดบางปู เราก็ใช้จุดหาดสามร้อยยอดตรงนี้เป็นจุดขาย กาศ ไม่ใช่เฉพาะวันที่ 10 กุมภานะเชิญได้ทุกวันนะครับ แล้วก็ตลาดลงเลเราก็เปิดทุกวันเสาร์นะครับ เราจะจัดกิจกรรมดีๆ ให้กับนักท่องเที่ยว และพี่น้องชาวสามร้อยยอดทุกๆ วันเสาร์ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านนายกเป็นอย่างยิ่งเลย
สากลมากขึ้นโดยการพูดคุยกับท่านนายกแล้วก็ชมรม CSR นะครับ ส่วนในเรื่องของ การ เป็นนักปกครองส่วนกำนันก็จะต้องดูแลในเรื่องความสงบเรียบร้อย ในการท่องเที่ยว เราก็ได้พูดคุยกับ ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยสารวัตรแพทย์ของเราว่า เราต้องดูแลคน
ท่านรองผู้บังคับการ ประจวบรวมทั้งวันนี้มีแขกรับเชิญนะครับ ท่านนายอำเภอสุทินนายอำเภอบางสะพานน้อยนะครับ ซึ่งมาเยี่ยมเยียนพวกเรา นะครับ ก็ตลาดลงเลเราจัดมาได้ประมาณ ปีเศษๆแล้วนะครับ เราครบรอบ1 ปีไปเมื่อเดือนกรกฎาคมนะครับลงเลของเรานะครับ แล้วอาจจะมีสิ่ง หนึ่งอื่นใดประการใดนะเราก็จะพยายามปรับปรุงนะครับ รวมทั้งตลาดเราจะพยายามตกแต่ง
ภาพรวมนี่ การเปิดเมืองท่องเที่ยวของสามร้อยยอดนะครับสามร้อยยอดไม่ได้มีดีเฉพาะมะม่วงนะครับสามร้อยยอดไม่ได้มีดีเฉพาะพืชผลทางการเกษตร เรามีทรัพยากร มากมายนะครับว่าที่จะส่งเสริมในด้านการท่องเที่ยวในภาพรวมของสามร้อยยอดนะครับอยากจะนำเรียนพวกเราว่า จากภูผาสู่มหานาทีนะครับจากภูผาสู่มหานาทีมันคืออะไร บ้านป่าหมากชุมชน
แล้วก็งานคอนเสิร์ตเนี่ยวันแห่งความรักเนี่ยเราก็จะแต่งตลาดให้เป็นสีชมพูทั้งหมดนะครับ เราก็ขอให้ พวกเรานักท่องเที่ยวนะครับเชิญชวนพี่น้องทุกคนมา เราก็หลายภาคส่วนนะครับ เราดูแลกันอยู่อย่างดีครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณท่านประธานตลาดลงเล
ไลฟ์สดอะ
เปล่าถ่ายวิดีโอ
โอ้โหโอ้โห
นกกระทา
จากนักท่องเที่ยวเป็นอย่างดีตั้งแต่สัปดาห์แรกที่เปิดมาจนถึงวันนี้นะครับ ก็ไม่ได้ นักท่องเที่ยวไม่ได้หายไปไหนมีแต่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับ ครับเรื่องความปลอดภัยนะครับ ก็ด้วย ชาวสามยอดนะครับเป็นคนมีจิตใจดีงามอยู่แล้วนะครับ ก็พร้อมที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวพร้อมจะปกป้องและดูแลนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวสามยอดนะครับ เราในฐานะผู้นำฝ่ายบริหารและฝ่ายปกครอง ก็พร้อมที่จะดูแลนักท่องเที่ยวทุกท่านที่มาเที่ยวสามยอดนะครับชวนนักท่องเที่ยวนะครับมาเที่ยวสามยอดครับมาสัมผัสกับมนต์เสน่ห์ทะเลสามยอดนะครับ มาสัมผัสกับนั่งริมทะเลแล้วไม่เหนียวตัวนะครับ มีเกาะโคลัมมีเกาะนมสาว มีทะเลมีชายหาดที่ขาวนะครับ เพื่อเป็นทิวทัศน์เป็น background ด้านหลังของตลาดลงเลนะครับ เชิญชวนนะครับเชิญมาสัมผัสกับบรรยากาศของทะเลสามยอดครับ